เออมันต้องอย่างนี้ มีอะไรให้เล่นบ้างวะ <laughs> ว่าไงจะเอาอะไรไปเพชร
อยากเอาอะไรเอาไปเลย
เออ
ฉันมันก็ ของดีของเดิม
เออนี่แหละมันไปเลย นี่ของดีจากเยอรมัน
ดีอัน
MP5 แน่นอนอยู่แล้ว
เออ
วันนี้
ขอดู detail ก่อนจำไม่ได้อันไหนด้าน damage แรงสุดวะ
มีเยอะมากเลยเอาไปเล่นหน่อย
300 firework handgun
เอาไปแต่ปืนแล้วกันกระสุนเดี๋ยวไปเก็บเอาไปแต่ปืนกระสุนไปเก็บข้างหน้า
100
อะไรกันวะ
ระยะกลาง ที่ด่านแรกมันมีบอสเลยปะวะ
ไม่แน่กูจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันมีบอสวะ
จำไม่ได้
<laughs> อ่ะ
เฮ้ยมี
มีเหรอ
มีตัวเลื่อยไง <laughs> เอ้ยมีตัวขวานใหญ่ไง
อ๋อไอ executioner วะ
เออใช่
เฮ้ยมึงเอา RPG ไปเลยเหรอ
เอาโอเคเริ่มตัวมันกระจอกกันเนาะตัวมันกระจอก
เออแค่นี้แหละ
เรือระเบิดมันก็มีเยอะแยะเอาอะไรดีวะอะไรที่มันดูแรงๆน่าจะ ต้องเน้นระยะต้องทิ้งระยะกลับมานิดนึง
ของไอ้ของไอ้ที่มันจำกัดเดี๋ยวหรือยังไงวะ
มันเนี่ยมันจำกัดให้เอาไปได้แค่กี่ช่องมา2 4 6 8 9 9ช่องใช่
เก้าเก้าต้อง
อืม
รี คือแบบจอเยอะมากกายจะเห็นว่าฉันมีของดองทิ้งไว้เยอะมาก
ตามนั้นตายหาแล้วกูจำไม่ได้ว่ากูเลือกชุดอะไรไปวะ
ไม่รู้เว้ย
ชิป
ของฉันเลือกคริสซาฟารีมาแล้ว
อ๋อคริสซาฟารีถ้าอย่างนั้นของทางของคุณน่าจะเป็นเชลว่าชุดออฟฟิศป่ะวะจำไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปหา mod ลงไหมเอาไอ piss filter ออกอะไอฟิลเตอร์เขียวๆอะแม่งน่าหงุดหงิดชิบหายเลย แล้วก็
แค่นี้ก็ได้
เออแค่นี้แหละไป
เอาอะไรเยอะเดี๋ยวมันก็ต้องไปได้ปืนกับไอ้นี่ปืนกลอีก
เออไอ skip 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 เนื้อลงเนื้อเรื่องอะไรไม่สน
ไม่สด
เออ
เอาฟิลเตอร์เหลืองๆออก
เออฟิลเตอร์เหลืองๆไม่รู้ใส่
ฟิลเตอร์สดใส
มาทำหาอะไร
ไม่ตอนยุคนั้นเว้ยแกต้องพูดอย่างนี้ตอนยุคนั้น ยุคปีนั้นเว้ย
เออ
เกมที่เป็นอย่างเงี้ยจะใส่ฟิลเตอร์นี้หมด
เพื่ออะไรวะกูอยากรู้ตรงเนี้ย
ไอ้นี่ ลดประสิทธิภาพในการ run เพื่อไม่เป็นภาระ
อ๋อไม่เป็นภาระ skip skip
ใช่ใช่ถ้าแกต้อง นู้นกับคอม เว้ย
อืม แม่งโคตรไร้สาระเลยกูพูดตรง
คือเขาเพื่อลดไอ้นี่ drop ภาพลงมาส่วนหนึ่ง ไม่ต้องมีปัญหา
ๆอืม ไปลุย Over here stranger มึงไม่เบรกกูว่าไม่ใช่อ่ะ
อืม
ไม่ ฟังเป็นคำเฮียสเต็งแจ๊
เออ come here stranger
อืม
ชิบหายหยิบอะไรไม่ได้เลย
โอเคเดี๋ยวแล้วทำไมมันเดินไม่ได้อ๋ออ๋อไอ้เชี่ยภาคห้าเล็งปืนแล้วเดินไม่ได้
ค่าเล็งปืนแล้วเดินไม่ได้
นี่ซาฟารีของมึงเหรอเพชร
เพื่อนทำไมต้องใส่ชุดเกราะวะ ทำไมชุดฉันใส่ชุดเกราะวะเพื่อน
ไม่ <laughs> นี่ซาฟารีของมึงเหรอวะ
Good.
ทำไมฉันใส่ชุดเกราะวะ
ซาฟารีของมึงรู้สึกจะแต่งเต็มมากเลยนะ
ซาฟารีสิ แล้วเชว่าต้องเป็นไอ้นี่นะเชว่าต้องใส่ชุดหนุนหมวกแดง
หนูน้อยหมวกแดง อ๋อกด spacebar เพื่อชักมีดโอเค เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเปลี่ยนปืนอีกไหม เปลี่ยนปืนเลขหนึ่งเลขสองโอเคมันมีช็อตมันมีแบบเป็นไอ้นี่วะ เป็นเหมือน มี discuss มีอะไรอ๋อเออเฮ้ยมีทอนโอเคทอนกดไงนะ
Come on! Come on!
ทอนกดไงนะ
Come on!
จำไม่ได้
Come on!
แต่
ค่อยๆค่อยๆเรียนรู้เกมใหม่เชื่อไม่ได้เล่นเกมนี้กี่ปีวะเราไม่ได้เล่นที่เราไม่ได้เล่นด้วยกันเนี่ย
ชิบหายแล้วของไงวะเดี๋ยวนะ
คลิกซ้ายไหมใช้มึงเล่นเล่นอะไรใช้เมาส์เล่นหรืออะไร
เมาส์สิ
อ๋อก็น่าจะคลิกซ้ายไหมขยับของในช่องอ่ะ
เฮ้ยไม่ยังเปิดหน้าต่างของมาไม่ได้เลยแป๊บนึง
กด E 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 เบสิกพื้นฐาน
ขึ้นแล้ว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 
กด E
ปืน เฮ้ยปืนมีอยู่10 นัดเราอย่าเพิ่งทิ้งเราต้องใช้เป็นประโยชน์ก่อน
อืม
อ๋อ โอเคโอเคเฮ้ยเหี้ยรู้อย่างงี้กูน่าจะหยิบมาซะหน่อย
ปืนมีอยู่10 นัดเราต้องใช้เป็นประโยชน์ก่อน
Wait.
อ๋อเออเออนี่ นี่นี่ใช่ใช่ใช่
Come on!
ไปแล้วก็
กดไอ้นี่กดลูกศรหน้าหลังคำ ว่า go
Don't worry. I may not be as big as you, but I can still hold my own.
wait ได้ อ่าแบบนี้แบบนี้ เออ เหี้ยไม่ได้เล่นนานจัดลืมไปหมดแล้วกดเปิดประตูแล้วอ๋อ F โอเค
F F F แต่กดตรงกล่องไม่ได้นะ
<laughs> กด F เหมือนไอ้นี่ไงภาค <laughs> หก
ไม่ทุกเกมมากด F หมดเวลาเก็บของ คือเราก็เล่นเกมใหม่
Half-Life มันเป็น Half-Life มันเป็น E อ่ะมึงก็รู้ว่ากูติดกด E
เหมือนกันแหละ F ไม่งอยู่แค่นั้น
Payday มันก็เป็น Payday มันก็เป็น F แต่ล่าสุดแม่ง Payday แม่งเปลี่ยนไอ้นี่ไปแล้วแบบ
เออมันผิด
แย่มากเลยไอ้ภาคสามอ่ะ เอาไง มึงมาล่าอะไรเนี่ยเพชรทำไมมึงแต่งตัวหนาขนาดนี้วะ
เออ
สคริปต์
ช่วงนี้ไม่ค่อยปลอดภัย เมืองแถวนี้มันเถื่อนเหรอเพื่อน
อ๋อเมืองคนเถื่อนนะ
แถวนี้มันเถื่อน เออ
อืมไปดิ
แถวนี้มันเถื่อน
<laughs>
They didn't move like the zombies I've ever seen.
เดี๋ยว อ๋อกด shift โอเคหันแบบไวกด shift หันกดหลังแล้วกด shift โอเค เอ้ยเอาว่ะ มีการโดดลงไป เดี๋ยวโอ้โอ้โอ้แม่งผิดทาง
เตรียมเตรียมลุมสกรรม
เพื่อนผิดทางผิดทาง
เอ๊ะทำไมเราต้องไม่เปิดแบบ
กด E แล้วกดเปิด map วิ่งแล้ว
M M M
เอา M เหรอ อ๋อเออว่ะ
ยิงทิ้งแล้วก็ไปแล้ว
มี map มี map ใช่ใช่มาเร็วมาเร็วมาเร็วเข้ามา
ปิดประตูเพื่อน
เออล็อก และ
ก็ดูแข็งแรงดีนะแค่นี้
โอ้แน่นอนดูกล้ามแขนซะก่อน
Kirk. The locals were hostile and we had to use force.
เปิด
We don't have any contingency plans for this situation, do we,
อือ เปิดเป็นเบอร์3
อ่า
Kirk?
มันในนี่ได้ปะ
พอก่อน
มันเซ็ตเลขไว้บอกว่าแบบ กดอะไรกดอะไรเพื่อปรับไอ้เนี้ย
ก็นี่ไงแกก็ลากของไปตามตำแหน่งช่องไง
อ๋ออ่าอ่าอ๋อโอเคได้แล้วได้แล้วโอเค มันไม่มีเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์เหมือนในนี่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
อืม
ไม่ไม่
ไป เฮ้ยกระสุนมานี่เลย โห อ่ะไปไปแบ่งแบ่ง นโยบาย นโยบายที่ว่าหนูพกตังค์แม่งอยู่ยังอยู่ถึงเกมยังอยู่ถึงเกมภาคปัจจุบันอยู่ปะวะ
นะ
เวลายิงหนูแล้วมีตังค์ออกมา
ในภาคไม่มี
ภาค
มีแต่นกนกกับมีตัง
ภาคไหนนะ
นกมีตัง
อืม กาย
แต่หนูว่าไม่มี
เออหนูไม่พกตังค์แล้ว
ไม่เห็นด้วย
อ๋อโอเครู้เรื่อง
แทบไม่เห็นด้วยจะเจอแต่นกแต่ เจอแต่กามากกว่าเจอแต่อีกา
เออ กูว่าดีแล้วแหละที่อีกาแม่งอีกาจากอีกาซอมบี้จากภาคเก่าๆอย่างงี้นี่ไปไว้งั้นแม่งน่าจะเหนื่อยยิงน่าดูเลยว่ะ
น้อยน้อยที่จะเห็นหนูไงน้อยแบบน้อย
อืม
ไปเน้นสัตว์อื่นดีกว่า
ไหนดูสิโอเคไป
เอาละนะเดี๋ยวฉันไปดันประตูด้านหน้านะแกไปดันแกปิดประตูอีกเลยนะ
ได้เดี๋ยวปิดประตูให้ <laughs>
เดี๋ยวจะปิดหน้าต่างตรงนี้แกปิดประตูนะโอเค
ได้เลย เฮ้ยกดอะไรดันนะกด F
F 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 F
<laughs> กูจำไม่ได้ โอเคโอเคได้แล้ว
มะพร้าวมีของมะเขือเทศมีของ
มันคือมะพร้าวใช่ไหม
เก็บเลย
โอเค
มะพร้าวไม่มะพร้าวก็ส้มโอสักอย่างอะ
สักอย่างอ่ะ ทีวีไม่มีของป่ะ
โอ้
แล้วนี่นะลูกพับป่ะ เฮ้ยนี่ของ
มะเขือเทศป่ะ
เพชรกระสุนอีกอันนึงเข้าไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูเช็คข้างนอกแป๊บนึงมีของปะ ไม่มีโอเคไม่มีละ
ไม่มีแล้ว เตนบาย เดี๋ยวแม่งจะพังกระจกเข้ามาก่อนบอกผิด
น่าจะใช่ มาเลยมาเลย ระดับ อะไรวะ player ระดับสูงอย่างเราอยู่แล้ว โอ้โหเอาเว้ย
ทางกลา
โอ้ยชิ frame rate ตก โอ้โห frame rate ตกไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้น
อะไรมอนสปอนนะ
มอน spawn โอ้ยโหมเล่นปลาระเบิดเลยดีกว่า
อยู่ไกลคนละทิศเกิน
เพชรหลังมาแล้ว
นี่ครับ
เฮ้ยไม่ได้จะเก็บของ เตะสิ ไม่ได้จะเก็บของจะเตะ นั่นแหละ
หลัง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 
อืม
เอ้ยไปดิ
And we're trapped. We need backup, and we need it right now.
เสียบ
รู้มากเลยไอ้คนขับฮอนี่ทำไมช้าจัง
ก็ทำพอมันช้าไง มาช้าเหลือเกิน
แม่งพังลงมาจากน้ำมัน โอเคเปลี่ยนปืน
ไปเปลี่ยนปืนกระสุนหมดแล้ว
ปืนนี้
ไอ้เพชรมันมาแล้วมันมาแล้ว
เออตัวใหญ่
โอ้ยโอ้โห
เรียบร้อย
เรียบร้อยนี่คือ
โจ้
นี
วิ่ง
่ ว้าย ไอ้เหี้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
มาถึงแม่งก็ล่อกูเลยว่ะ ไอ้เชี่ยนี่ ไป
นี่ วิ่งวิ่งวิ่งเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวระเบิดกูอยู่ไหนวะ โอเคอยู่นี่ Fire in the hole
ดูหลังให้หน่อยดูหลังให้หน่อย
ดูหลังอะได้เลย ไม่มีอะไรนะเพชรไม่มีอะไรติดหลังมึงนะ
ไม่หมายถึงว่าดูให้หน่อยว่ามีตัวอะไรเข้ามาไหม
อ๋อ <laughs> โอเค
ข้างในหัวนั่นเดี๋ยวก็ตาย
ช่วยรัวกระสุนใส่มัน เรียบร้อยเคลียร์
นี่ไงตาย เอาเลย
กูว่าจังหวะนี้นี่ เราเล่นรถ เอ้ยได้อยู่ อ้าว
ใช้บ้างไหม
ฮะ
ไม่มีเดี๋ยวจะถ้าไม่มีจะไปเก็บ
หมายถึง
เรามันมีเงินเหลือใช้เยอะเกิน
เรามีเงินเหลือใช้เยอะเกิน ก็เราจะบอกว่าจังหวะนี้เราหรือว่าจังหวะนี้เราควรเปลี่ยนไปเล่น professional เพราะว่าอาวุธเราแม่งโหดมาก
Professional ได้หมดแล้ว
เออเดี๋ยว
ขอแค่อย่ายากเกินไปพอ
เดี๋ยวชับ
ที่เล่นแล้วไม่หนุกอ่ะ
เล่น
เล่นแล้วตายเล่นแล้วตายงั้นไม่
อืม
แบบนั้นแม่งไม่หนุกอ่ะกูไปเล่น Resident Evil 6 แบบนั้นมาแล้วแม่งโคตรไม่หนุกเลยกูเครียดจัดเลย
อืม
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
เล่นแล้วตายเล่นแล้วตายแม่งไม่เว้ย
ออก อ๋อโอเคเคลียร์ โอ้ยโอ้โหโอเค ไปตอนนั้นไปเล่นภาค6มาแล้วแบบ แม่งไม่สนุกเลยว่ะแม่งเหนื่อย แดกพลังงานเกิน
มันไม่สนุกหรอกมันทรมานตัวเอง
อย่าหาทำ ไปเอาปืนกลไหม
แกเอาไปขาย
ฮะ
เป็นเงินเอาเงินไปซื้อของ
เอาไปขาย นี่บี อันนี้ด้วย
ไหนวะ
ไหน
มันอยู่ในบ้านปะ
ไม่มันอยู่ตรงตลาดตรงนู้นมึงเห็นกระเป๋าไหม
แกไม่เอาเหรอ ไปขาย
ได้เวลาเดี๋ยวกูรอไปเอา shotgun ด่านหน้าเอ้ย
ไม่อยากได้อ่ะ เยอะอ่ะ
เอาไม่อยากได้เหรองั้น
มีตังค์เหลือเฟือแล้ว
เอาเหรองั้นเอามา
อืม
เพชรรู้เลยไหมกูก็เต็มเหมือนกันว่ะ เพชรหลังไอ้เหี้ยหลัง เอ้ย เอ้ย เฮ้ยไม่ได้จะหยิบใครเอ้า
เออครับ โอ้ โอ้
เรียบร้อย
นิ่งสิวะมือไม่สักมือไม่นิ่งเลย
มือไม่นิ่งใช่ไหม โอเค
ไม่มีดอกไม่มีดอก
โอ้ยโทษ
เพื่อนแกจะฆาตกรรมฉันเหรอเพื่อน
โอ้ยกูด้วยอ้าว แป๊บนึง
เอาไปไหนละ
อ้าว
อ่ะ
อ้าว <laughs> เรียบร้อยมึง เอานี้ไปเพชร อ่ะ มันพลาดตะกี้
หลัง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 
มันพลาดยิง quick shot มันกดคลิกซ้ายคลิกขวาพร้อมกัน ไม่มีลืมไป
ได้ที่ไหนล่ะเพื่อน
กูลืมไป มีอะไรกัน มี เนี่ยลูกเกี้ยงอ่ะเอาไปกิน โอ้ โอเค
ทิ้งของ
เนี่ยสกายเมื่อก่อนตอนเล่นกันดูก็เป็นอย่างนี้แหละ
ทิ้งปืนไปซะเก่ง
แต่ละแต่หลังนี่ จะกี่เดย์ดีวะ
โอ้โห หลังๆ
ตอบกูดิ
ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ยได้แล้วเว้ย หลังๆนี่แม่งแบบน่าจะเยอะอยู่ เฮ้ยแต่กูกล้าบอกนะเว้ยสกายว่ากูว่าตอนนั้นกูกับไอ้เพชรนี่ซ้อมเวสเกอร์จนยับเยินไปหมดเลยด้วย เทค
ขยันทรมาน
เออ เฮ้ย skip ไปเลย
ไม่เว้ยเราถ้าเราเล่นระดับยากอ่ะ ไอพวกเนี้ยมันไม่ใช่ตัวปัญหาเว้ยไอตัวปัญหาคือเอลกิกันเต้
อ๋อเออใช่ใช่แม่งไอเอลกิกันเต้แม่งน่าหงุดหงิดมากเลยเวลาเล่นน่ะ
เอลกิกันเต้คือตัวหน้าปัญหาสุดเลย
แรงเอสแรงเอ
อืม